อ่าสวัสดีครับ ในคลิปนี้ เราก็มานำเสนอกันอีกแล้วนะครับหลังจากที่นำเสนอเครื่องเสียง mixer power อ่า อี คิว อะไรต่างๆนะครับในระบบเสียงที่นี้เราก็มาแนะนำเป็น ตู้กีตาร์ตู้แอมป์กีตาร์ยี่ห้อ Marshall อ่า Valvestate วี เอส สามสิบ อาร์ นะครับเป็น ตู้ Marshall รุ่นนี้ก็ผลิตที่ประเทศอังกฤษนะครับ เป็นมือสองนะเพิ่งเข้ามาใหม่สภาพสวยมากเลยนะครับขนาดสามสิบวัตต์นะครับ สามสิบวัตต์เลยแล้วครับแล้วก็ รุ่นนี้ก็ยังเอาไปเป็นตู้ซ้อมหรือว่าเล่นออกงานบนเวทีก็ได้นะครับเพราะว่ามี channel ที่เป็น Line Out ออกมาด้วยนะครับแล้วก็มี foot switch นะครับ ครับรุ่นนี้ก็มี สอง channel นะครับเสียง clean กับเสียงแตกนะครับแล้วก็มี reverb ทีนี้ผมจะมาลองทดสอบเสียงกันแบบคร่าวๆนะครับเป็นเสียง clean ก่อนนะครับ ก็ ถ่ายจาก ถ่ายทำจากกีตาร์นะครับ ใช้กีตาร์ในร้านทีนี้ก็มา ทดสอบเสียง reverb นะครับเราจะใส่ reverb เข้าไป ครับ ตู้อังกฤษก็จะให้เสียงที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่า ดีไซน์ออกแบบมาอย่างดีนะครับ เอากีตาร์ตัวไหนเสียบเข้าไปก็ออกมาเพราะหมดเลยครับ ทีนี้ก็มาทดสอบเสียงแตกครับเสียงแตก ครับ ลูกค้าสนใจก็ เข้ามาทดสอบหรือว่าสอบถามมาที่ทางร้านก็ได้นะครับรายละเอียดต่างๆก็ อยู่ที่ ท้ายคลิป นะครับ ท้ายคลิปก็มีรายละเอียดบอกนะครับแล้วก็ราคาก็ดูในใต้คลิปเลยนะครับ เอาละทีนี้เราก็ มาดูไส้ในของแอมป์ กีตาร์ Marshall รุ่น Valvestate วี เอส สามสิบ อาร์ สามสิบ วัตต์นะครับรุ่นนี้สอง Input อุปกรณ์ภายในนี่แน่นๆเลย เสียก็สามารถที่จะถอดได้นะครับถอดออกมาซ่อมได้หาซื้ออะไรได้เลยนะครับ ภาคขยายก็เป็น ไอ ซี สามสิบ วัตต์หม้อแปลง อี ไอ นะครับ คอนเดนเซอร์ภาค supply นะครับ ภายใน reverb ก็เป็นรางสปริงแบบสามเส้นนะครับ ให้เสียงใสก้องกังวานเป็น reverb อนาล็อกนะครับ ไม่ใช่ reverb ดิจิตอล ครับ ภายใน ไอ ซี อาร์ Condenser หม้อแปลง เสียก็ซ่อมได้ เสียงดีมากเลยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆก็อาจจะซ่อมยากหน่อย เพราะว่าเป็นอุปกรณ์พวก Surface Mount นะครับ แอมอังกฤษ ใครที่มองหา แอมดีๆนะครับ ใช้ซ้อมใช้เล่น ก็แนะนำตัวนี้เลย ราคาไม่แพงมาก แล้วก็ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป หิ้วพกพาได้ เล่นบนเวทีได้นะครับ สามสิบ วัตต์ มี Line Out นะครับ อ่าแล้วทีนี้แล้วก็ ภายในแล้วก็ดูเพียงแค่นี้ก่อน ทีนี้ก็มาดูลำโพงนะครับ ลำโพงก็ เป็นดอก Marshall นะครับ Gold Black ครับ สภาพยังเดิมๆเลยนะครับ ลูกค้าสนใจก็เข้ามาทดสอบหรือว่าสั่งซื้อกันได้นะครับ ทางร้านก็มีบริการจัดส่งให้เลยนะครับ Marshall Valvestate วี เอส สามสิบ อาร์ นะครับ ตู้อังกฤษครับ คุณภาพเสียง ดีมากเลยนะครับ ซื้อไปลงร้านอาหารหรือว่าไปซ้อมก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ